สวัสดีครับ วันนี้มาดูดวงคนที่เกิดวันเสาร์นะเดือนธันวาคมนะครับธันวาคม 2566 เนาะก็สิ้นปีพอดีนะครับ มาดูกันว่า คนวันเสาร์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวดูไพ่ทีละใบเนาะใบแรกเป็น Star โอ้โหดวงดีสุดๆเนาะ4ถ้วย8ไม้นะ ดี ดวงดีมากเลยอะ7เหรียญเนาะ10ถ้วยโอ้โหคนวันเสาร์ดวงโคตรดีเลยเนี่ย The Magician 2ไม้เนาะ ไพ่ Strength 9เหรียญ10ดาบเนาะ ดวงดีหมดเลยนะจะบอกว่าดีมีไพ่เสียใบเดียวคือ10ดาบแต่ว่า ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบถึงกับต้องกังวลวิตกกังวลอะไรขนาดนั้นเนาะดูจากไพ่อะนะ ถือว่าดีนะครับถือว่าดีในภาพรวมคือดวงดีเลยนะครับ The Star ในที่นี้นะเป็นไพ่เปิดเนี่ยแสดงว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ดวงกำลังรุ่ง ดวงกำลังดีอยู่นะครับถ้าที่ผ่านมา มันไม่ดีมันหนักหนาสาหัสหรืออะไรก็แต่ในช่วงเดือนนี้คนวันศุกร์ดูแล้วจะสบายๆเนาะสบายในที่นี้เนี่ยโอเคไม่ว่ามันจะเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามที่จะกระทบกระทั่งกับเราเนี่ย ไพ่ The Star บอกว่ามันเป็นช่วงของการฟื้นฟูเนาะสภาพจิตใจสภาพร่างกายจิตวิญญาณเรานั่นเองนะครับหมายความว่าในช่วงเวลานี้คนวันเสาร์อาจจะเป็นช่วงที่คุณเองค่อยๆฟื้นฟูตัวเองหรือเรียกว่าพยายามที่จะ คิด หรือมองมุมต่างๆให้ตัวเองนั้นสภาพจิตใจดีขึ้นได้เช่นกันนะครับหรือในมุมหนึ่งคือการที่ในเดือนนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรอะที่แบบ เป็นเรื่องราวใหญ่โตเรื่องราวสำคัญอะไรนะครับใช้ชีวิตแบบว่าสบายๆเรื่อยๆเปื่อยๆตามสไตล์ของคุณอะไรประมาณเนี่ยนะ ก็ไม่ได้มีอะไรอะเป็นพิเศษในเดือนนี้นะครับสำหรับบางคนนะเรียกว่าอยู่กับบ้านเฉยๆอยู่กับ โลกส่วนตัวอยู่กับ สภาวะที่ตัวเองเป็นอยู่บ้านอยู่อะไรเงี้ยทำอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเปื่อยๆไปเดือนนี้นะดูจากไพ่เนี่ยไพ่มันบ่งบอกว่ามันไม่ได้มีอีเวนต์อะไรที่แบบว่ามากระทบกระทั่งอะไรกับคุณนะครับแต่ว่าถ้าที่ผ่านมาไม่ดีมันก็จะมีโอกาสที่จะ ดีขึ้นเบาขึ้นได้นะครับรวมไปถึงการจัดบ้านจัดแจง ที่อยู่ห้องนอนตกแต่งบ้านจัดบ้านใหม่โยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเกิดขึ้นหรือการซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับตกแต่งบ้านก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันเสาร์ได้ด้วยเช่นกันในช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับ คราวนี้ไพ่ The Star นะครับจะบอกว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับชนบทการแคมปิ้งนะครับการอยู่ตามริมน้ำบางทีมีแผนไปเที่ยวเนาะปลายปีเที่ยวตามริมน้ำเที่ยวตามสถานที่ที่แบบว่า ธรรมชาติ ตามเขาตามป่าไปอย่างสงบสงบเงียบๆนะจริงๆเป็นไพ่ที่บอกว่ามันไม่ได้ไม่ดีนะมันดีนะมันดีอยู่เนาะมันจะ มันจะแบบสบายอ่ะการเดินทางมันไม่มีปัญหากำลัง พอพูดเดี๋ยวกำลังคิดถึงไพ่อื่นที่แบบว่าเฮ้ยพอเดินทางมันไม่ราบรื่นอ่ะแต่ The Star คิดว่าราบรื่นเนาะ มี10ถ้วยเป็นไพ่ ส่งท้ายนะครับเป็นไพ่พื้นฐานดวงไม่ใช่ไพ่ส่งท้ายพื้นฐานดีนะ10ถ้วยในที่นี้เนี่ย อาจจะครอบครัวนะครับพร้อมหน้า อยู่กันพร้อมหน้า happy มีความสุขเนาะคนวันเสาร์ในช่วงเวลานี้นะครับหรือลูกน้องบริวารนะครับก็อาจจะ เรียกว่ามีความปรองดองกันดีมีความเข้าอกเข้าใจกันดีในช่วงเวลานี้นะครับก็เรียกว่าพูดคุยกันได้เนี่ยมี2ไม้กับ10ถ้วยในตำแหน่งฐานของดวงอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นเรื่องของลูกน้องบริวารบุตรหลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเชื่อฟังเราพูดแล้ว หรือมีการ พบปะเจอกันนะครับมีโอกาสที่จะพบปะเจอกันกับ คนในครอบครัวนะอาจจะมีการรวมญาติกันรวมตัวกันกับคนในครอบครัวช่วงเดือนธันวาคมก็ได้เช่นกัน เนาะ จริงๆคนที่เกิดวันเสาร์นะจะบอกว่าช่วง1เดือนนี้เนี่ย คุณเป็นไพ่ The Star ก็จริงมันสบายๆง่ายๆแต่ว่าคุณมี4ถ้วยอะจริงๆในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นอะไรเดือนที่แบบว่า สิ่งที่เราคาดหวังหรือสิ่งที่เราตั้งเป้ามันไม่ได้เป็นดังใจที่เราต้องการเท่าไหร่เนาะจริงๆเรื่องดีๆมันมีนะไม่ใช่ไม่ดีนะครับ4ถ้วยเนี่ยบอกว่ามันมีเรื่องราวดีๆเข้ามา เพียงแต่ว่าไอ้เรื่องราวตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ สิ่งที่เราอยากได้หรือมันไม่คลิกกับที่เราต้องการที่มันจะเป็นนะ คุณมี9ถ้วยกับ2คทาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่อาจจะมองเรื่องของคนที่มาสนับสนุน support คุณ หุ้นส่วนก็ได้เช่นกันคนอวบคนท้วม คนที่เป็นเพศเดียวกันคนที่ เป็น LGBT หรือคนที่คุณยังกิ๊กกิ๊กกักกันอยู่นะครับมันมีเกณฑ์ในการ support กันอยู่นะในช่วงเวลานี้ได้เช่นกันนะครับ แต่พอมี4ถ้วยขึ้นมาแบบนี้ช่วงเดือนนี้ดีแต่เรียกว่าไม่เข้าเป้าคุณนะมันดีนะไม่ใช่ไม่ดี มันดีแต่มันเรียกว่ามันยังไม่ตรงใจเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างผลงานที่ทำในเดือนเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจของเรา เนาะคุณเทน้ำทิ้งเนี่ยเห็นป่ะ คุณได้มันมาคุณก็ทิ้งเนี่ยเรียกว่า ไม่ว่าคุณจะได้อะไรมาเนี่ยมันไม่ตรงใจเนาะ เป็นไปได้อาจจะเป็นถึงว่าบางทีไปอาจจะเป็นเรื่องราวสลับกันได้แล้วบางทีเราไปเรียกว่าไปทำดีกับใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่ากับเรา ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปทางของคนที่เกิดวันเสาร์ซะมากกว่านะคนวันเสาร์น่าจะมี feel ประมาณนี้หรือไม่อีกมุมหนึ่งคือในช่วงเดือนนี้คุณจะรู้สึกเบื่อเซ็งๆกับชีวิตเนาะ The Star คือบางทีมันอยู่สบายๆไม่ได้มีอะไรหรอกคือบางทีอย่าไปคาดหวังว่าโอ้โหแบบต้องดีต้องเลิศต้อง perfect นะบางทีมันเป็นช่วงที่เรียกว่า คุณอยู่ของคุณไปอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ลำบากไม่ได้อะไรแต่ก็เบื่อเนาะ บางคนปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยอ้วนปล่อยอะไรอย่างนี้ก็ได้ไม่ได้ดูแลตัวเอง ก็มีเป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของคนวันเสาร์บางคนที่ในเดือนธันวาอาจจะเกิดขึ้นได้เนาะ จริงๆเนี่ย คนวันเสาร์นะครับในช่วงอาจจะประมาณกลางๆเดือนละกันเนาะมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นมีเรื่องของงานนะครับการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ปุ๊บปั๊บเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วฉับไวนะครับมีโอกาสได้โบนัสได้ผลตอบแทนนะครับหลังจาก กลางเดือนเป็นต้นไปนะครับหลายๆคนทำงานมาเหนื่อยทำงานมาหนักก็จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนนะครับหรือเรื่องของการที่คุณจะมีเรื่องของการเดินทาง บนเครื่องบินการโดยสาร การขนส่งก็ได้นะบางทีอาจจะสั่งของจากออนไลน์จากต่างประเทศอะไรก็ถือว่านับหมดนะรวมไปถึงการแบบเดินทางได้เช่นกันนะครับหรือการมีเป้าหมายอะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้ก็จะเกิดขึ้นได้เช่นกันเนาะเป้าหมายอะไรไม่แน่จะมาติดกับ9ถ้วยแบบนี้นะก็อาจจะมีถึงว่า อาจจะมีเป้าหมายหรือมีอะไรบางอย่างร่วมกันกับคนที่เป็นลักษณะของ9ถ้วยเนาะเป็นคนที่เรียกว่า ใจดีเนาะอบอวบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นไม่ได้เป็นพ่อม่ายก็ได้เหมือนกันเนาะ ปลายปีเนี่ยช่วงปลายปีนะไม่มี The Magician ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้เริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะอาจจะเป็นคนพูดเก่งคนวันเสาร์ในช่วงเวลานี้เป็นคนพูดเก่งนะ คนวันเสาร์เป็นคนพูดเก่ง นะดูจากไพ่ The Magician เนี่ย พูดเก่งแล้วก็เป็นคนที่คือถ้าบางทีไม่ใช่พูดเก่งก็อาจจะหมายว่าเป็นคนที่มีทักษะความสามารถที่แบบ เฉพาะตัวก็ได้เช่นกันในช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการมี sixth sense เป็นช่วงของการที่ คุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะมีโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยคุณมีการมีเป้าหมายบางทีว่า8ไม้บางทีมีเป้าหมายแล้วอาจจะมีการลงมือทำทีหลังเนี่ย เนาะเพราะมันเป็นไพ่ตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่6เนี่ยเป้าหมายมาก่อนแล้วมีการเริ่มที่จะทำมัน ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ คราวนี้ ถ้าดูจากการงานเนี่ยการงานมัน เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะในเรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจังหวะที่ดีของการงานนะครับมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้บางคนนะบางคนเป็นเรื่องของการที่มีการร่วมแรงร่วมใจหรือมีการประชุมในองค์กรเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมก็ได้เช่นกัน หรือหมายถึงการที่อาจจะได้ไปเจอเรื่องราวเดิมๆนะครับงานมันยังวนลูปเดิมๆแต่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางคนทำงานหนักก็อาจจะปวดหลังได้รวมไปถึงการเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนก็มีโอกาสเกิดขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยในเรื่องของงานก็จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับคุณน่าจะอยู่สโคปนั่นแหละในเวนี้นะครับถ้าดูจากไพ่เรื่องของการงานนะถามว่าถ้าทำงานประจำก็จะเป็นโทนนี้แหละก็คืออาจจะ มีคนมาช่วยหรืออาจจะต้องไปช่วยเขาเป็น partner หุ้นส่วนเขา มีการโครงงานเกิดขึ้นได้เช่นกันหรือการเกิดเหตุการณ์ปุ๊บปั๊บกระทันหันนะครับในเรื่องของการงานก็จะเกิดขึ้นรวมไปถึงคุณจะมี passion อะไรใหม่ๆมีการมองการไกลหรือบางคนอาจจะมองหางานเสริมเริ่มจับงานสำรองก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับถ้าทำงานค้าขายอยู่ในช่วงเวลานี้จะบอกว่า ยังเป็นช่วงที่ ต้องวางแผน นะครับยังไม่ใช่จังหวะที่ ปังอะไรมากแต่ว่าเป็นช่วงของการหยุดคิดวางแผนว่าจะทำอะไรต่อไปใน step ข้างหน้าอะไรประมาณเนี้ยนะ รวมไปถึงการคิดวิเคราะห์ กับ ผลลัพธ์ outcome ที่จะเกิดขึ้นใน step ถัดไปหรือถ้ายอดขายไม่ดีหรือยอดขายไม่ค่อยเข้าเป้ามันจะเป็นช่วงของการหยุดวางแผน หรือเพลาๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่ลงทุนมากนักหรือไม่ช่วงการรอนะครับรอจังหวะเวลาหรือรอดูผลลัพธ์จากสิ่งที่เราทำไปประมาณนั้นถามว่ามันดีไหมอะไรเงี้ยมันก็ยังสะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับดูจากไพ่แล้วมันยังไม่ได้แบบ ปังมากนักเนาะเช่นเดียวกับการเงินนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะยังติดขัดบ้างแต่ก็ยังมีเงินเข้ามานะ เป็นช่วงของการอาจจะวางแผนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าการเงินเนาะ ยังไม่ค่อยที่จะ เรียกว่ายังไม่ค่อยที่จะปังแต่ก็ไม่ใช่แย่แต่จริงๆ7เหรียญเนี่ยบางทีหมายถึงเงินสะดุดได้แต่บางทีมองในมุมก็คือมันเป็นช่วงของการที่จังหวะเงินกำลังเข้ามาแล้วแหละเนาะ เป็นช่วงจังหวะเงินกำลังเข้ามาแต่อาจจะยังแบบยังไม่อู้ฟู่มากนักบางคนก็เป็นช่วงของการเอาเงินเก็บมาใช้หรือบางคนเก็บเงินในช่วงนี้ก็กำลังมอง เริ่มมองเรื่องของดอกเรื่องของการเล่นหุ้นเล่นอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับพวกคริปโตพวกอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคนวันเสาร์เนาะการเงินมีเกณฑ์งอกเงยขึ้นละกันถ้าดูจากภาพรวมเนาะก็คือมันมีการงอกเงยขึ้นกับการเงินแต่ว่ามันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่เงินจะเข้ามือเรา นะประมาณนั้นเนาะ ส่วนเรื่องของความรักจะบอกว่าความรักคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะ มัน ดูจากไพ่เนาะมันไม่แน่ไม่นอนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ถ้าดูจากไพ่ผมว่า มันคือจริงๆอ่ะไพ่10ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะแต่มันมี4ถ้วยกับ9ถ้วยเนาะ แล้วก็ตกตำแหน่งความรักคู่ครองประมาณไพ่เดอะสตาร์ถ้าเป็นคนโสดผมยังมองว่า ถ้าคุณโสดนะผมยังว่าคนวันเสาร์น่าจะโสดต่ออะ มีเกณฑ์โสดต่อนะครับเรามองว่าโสดเรายังมองว่า คุณโสดแบบสบายๆอ่ะแต่ถ้าคุณเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจมีความต้องการมันก็มีคนเข้ามาไหมมันมีคนเข้ามานะจาก4ถ้วยมันมีคนเข้ามาแต่ว่ามันไม่แบบเนี่ยมันไม่ได้ตรงเป้าคุณไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ของคนโสดอยู่แล้วว่าเนี่ยยังไงเดือนนี้นะครับถามว่ามีคนเข้ามาแต่อาจจะยังไม่คลิกยังไม่ใช่ ยังไม่โดนใจ9ถ้วยบางทีความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ที่เป็นคนคุยกันก็ยังเป็นคนคุยกันไปอยู่ เนาะยังไม่รู้จะเอายังไงนะไม่รู้ว่าใคร คนใดคนหนึ่งอ่ะยังไม่รู้จะเอายังไงไม่เขาก็เรา แต่ยังคุยกันต่อยัง keep going กันต่อ เนาะบางคนก็มีคู่ก็เกี่ยวกับครอบครัว เนาะเกี่ยวกับครอบครัวได้พบปะครอบครัวหรือยังเป็นความสัมพันธ์ที่ รักกันดีคบกันดีแต่ในมุมคือการที่อาจจะมีการคบ กับคนที่มีเจ้าของ ยิ่งคนโสดบางทีไปเจอคนที่มีเจ้าของได้เช่นกัน เนาะคนที่เขามีคู่อยู่แล้วก็จะปรากฏตัวในเดือนนี้นะครับถ้าเป็นคนคุยอยู่ก็ไม่แน่ใจ ว่า ไม่เราก็เขาอาจจะมีคนที่ เรียกว่า จองแล้วอ่ะเป็นไปได้แต่ว่าความรักถ้าดูตำแหน่งไพ่แล้วกันนะผมยังให้ความรู้สึกว่าคนวันเสาร์ยังไม่ค่อยคลิกกับความรักเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้เหมือนคุณไปโฟกัสเรื่องของเงินมากกว่า เนาะแต่บางทีคุณก็จะแบบเจอผู้หญิงที่แบบ ถ้าเป็นผู้ชายแล้วกันใช้ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็จะ ถ้ามีแฟนหรือมีคนคุยๆเนี่ยคุณจะแพ้ทางผู้หญิงเนาะ คือคุณก็เจอผู้หญิงปราบเซียนน่ะ ส่วนจะดีไม่ดีไม่รู้สิแต่ว่า มันเป็นเกณฑ์ที่เรียกว่า อยู่ใต้อำนาจผู้หญิงเนี่ยนะ แต่ดูตำแหน่งความรักไม่ค่อยที่จะ ราบรื่นเท่าไหร่เนาะแต่ถามว่าก็ไม่แย่เรียกว่าทรงๆกลางๆไม่ค่อยถูกใจด้วย นะบางทีแยกๆกันอยู่กับแฟนที่มีแฟนอยู่แล้วมันก็ห่างๆกันอยู่เป็นไปได้เดอะสตาร์บางทีแบบมัน feel อยากอยู่คนเดียวเงียบๆมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่มันก็เป็นไปได้ในเรื่องของความไม่แน่ไม่นอนในความสัมพันธ์เรานึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปหรือยังลังเลตัดสินใจอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้รวมไปถึงบางทีเป็นเรื่องของ one night stand ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะแต่ คุณจะสเกลเป็นไพ่10ดาบเนี่ย9ถ้วย10ดาบผมไม่แน่ใจมันจะมีปัญหากับ คนที่เป็นกิ๊กๆคุยๆกันอยู่หรือเปล่า ตอบยากอ่ะคือจะตอบว่ามันจะไป A B C เนี่ยมันตอบไม่ได้แต่ว่า10ดาบทีนี้ผมคิดว่า ก็เป็นไปได้เหมือนกันเป็นไปได้คือเวที่1อาจจะหมายถึงว่ามันติดกับ9ถ้วยแบบเนี้ยบางทีคุณมีปัญหากับ คนที่เป็น คนคุยกิ๊กกิ๊กกันกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าดูตำแหน่งมันก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวเนาะบางที10ดาบถึงตัวเจ้าชะตาแหละต้องระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยการผ่าตัดการถูกโกงถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะปลายปีเนาะเป็นช่วงของการอาจจะต้องไปฟาดเคราะห์บ้างอะไรบ้างนะแต่ไม่ทุกคนนะเป็นช่วงการจบก็ได้นะครับมันเป็นไพ่บอกว่าเอ้ยจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกแต่เป็นการจบของปีนี้นั่นเองเนี่ยทุกอย่างมันจบมัน ending แล้ว เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดเอ้ยมัน10ดาบมันจบแล้วนะเดือนนี้ธันวามันจบไปเนาะ ก็น่าจะเป็นอย่างนี้ได้เช่นกันนะครับ ไพ่ ถามถึงโชคลาภมีโอกาสไหมมีโอกาสไพ่อย่างเงี้ยขึ้นมามันมีโอกาสที่จะมีโชคเนี่ยไพ่ขึ้นมามีโชคโชคจากไหนโชคจาก10ดาบปะ โชคจากการสูญเสียเป็นไปได้เหมือนกันเนาะเป็นไปได้นะโชคจากการสูญเสีย โชคจากการที่แบบไป เกี่ยวข้องกับเลข อะไรที่มันแบบเป็นเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวที่มันไม่ดีก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นกันเนาะแต่คุณมีโอกาสที่จะมีโชคเนาะเนี่ยไพ่แบบนี้คุณมีโชคนะ คุณมีโชคมี10ถ้วยอ่ะเป็นช่วงฟีลกู๊ดของคุณเลยอ่ะคนวันเสาร์ จริงๆเอาเป็นจริงๆนะดวงค่อนข้างดีนะครับมีไพ่เสียใบเดียวก็ไม่ต้องไปกังวลใจอะไรบางทีมันเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเข้ามาเพราะมันเป็นไพ่ชุดเล็กเป็นไพ่เล็กเนาะไพ่ใหญ่ดีหมดเลย1 2 3อันนี้กลางๆแต่อันเนี้ยดี2อันนี้คือไพ่ดีเนาะคนวันเสาร์ดวงดีเนาะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะไป ริมน้ำเนี่ยถ้ามีโอกาสเนาะก็อาจจะทำบุญตามริมน้ำหรืออาบน้ำท่ามกลางธรรมชาติได้นะ หาช่วงแบบ สะดวกสะดวกจันทร์เต็มดวงดาวสว่างไสวแบบอะไรอย่างท้องฟ้ามันโปร่งอ่ะใช้คำว่าท้องฟ้ามันโปร่งเห็นแสงดาว อาบน้ำท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยครับ ก็เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับคนวันเสาร์ด้วยเช่นกันเนาะหรือกรวดน้ำก็ได้บางคนไม่สะดวกก็กรวดน้ำอาบน้ำเอาน้ำมนต์มาล้างหน้า กลางแจ้งก็ได้เหมือนกันนะครับช่วงเวลากลางคืนเนาะ หรือบางคนสะดวกก็แก้ผ้าอาบน้ำอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะแต่มันก็เป็นการเรียกว่าเป็นการพูดตามหน้าไพ่อะเนาะก็ถือว่าทำได้นะเป็นดีด้วยนะครับ เดี๋ยว Magician เข้ามา เป็นเรื่องของคำพูดเนาะเรื่องของหมอดูก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะบางคนจับงานดูดวงก็ถือว่าดีเนาะ สุขภาพระวังเรื่องของโรคสตรีเนาะโรคกับผู้หญิง เบาหวานความอ้วน สัตว์กัดต่อยก็เป็นไม่ได้นะครับทำบุญกับสัตว์ก็เสริมดวงชะตาด้วยเช่นกัน มันจะเหนื่อยๆนะแต่ มันจะเหนื่อยๆแต่ว่ามันเป็นไพ่ที่แบบ มันวนลูปๆแต่ผมมองว่าจะเป็น คนภายนอกแล้วกันน่าจะมีผู้หญิงที่เข้ามาวนเวียนกับชีวิตคนคนเก่าๆวนไปวนมา ไม่รู้ว่าแฟนหรือเปล่าหรือเป็นแนวความรักหรือเปล่าไม่บอกไม่ฟันธงแต่ว่ามันน่าจะเจอเรื่องราวจากคนเดิมๆผู้หญิงคนเดิมๆเข้ามาวนเวียนกับชีวิตคุณเนี่ยเข้ามาควบคุมเนาะ เดี๋ยวดูไพ่ออราเคิลเพิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยสรุปทีเดียว มันมีเรื่อง ที่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจนะเสียดแทนหัวใจนะครับหรือถูกอะไรบีบรัดหัวใจในช่วงเวลานี้เราบางคนโกงนะหรือบางทีเนี่ยลืมตัวทำอะไรไปบางทีคนวันเสาร์เผลอเลอขาดความระแวดระวังหรือไปติดโซเชียลติดโทรศัพท์ก้มหน้าก้มตาไม่ระแวดระวังก็ต้องระวังอุบัติเหตุได้เช่นกันในช่วงเวลานี้จะจากโทรศัพท์จะมีคนเอาข่าวมาบอกนะรับข่าวอะไรบางอย่างข่าวสารได้เช่นกันนะครับ3ใบเป็นไพ่ ที่จะบอก keyword ของคุณนะครับว่าสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ มีเกณฑ์เรื่องของฝันร้ายในเดือนนี้นะ การบนบานศาลกล่าวคุณจะไปบนบานศาลกล่าวหรือเปล่า ได้รับความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นนะในช่วงเวลานี้โค้ชนะครับเดี๋ยวดูไพ่ความรักเพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับ ฮันนีมูนเนาะ เป็นช่วงที่หลายๆคนอาจจะได้ไปฮันนีมูนกับคนรักเนี่ยเป็นไพ่ครอบครัวขึ้น The Star ขึ้นเนาะ เป็นช่วงของการที่หลายๆคนนะครับได้ไปฮันนีมูนวันหยุดอาจจะหาเวลาวันหยุดไปเที่ยวด้วยกันเนาะ ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องระวังในเรื่องของ เรื่องราวที่มันอาจจะ ไม่ happy กับเราเท่าไหร่เนาะแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดใจแต่เรื่องนั้นไม่มีอะไรครับ คนวันเสาร์ถือว่ารวมๆดวงดีอยู่นะครับถือว่าดวงดีเลยนะในเดือนนี้เนาะจะไปโดดเด่นในเรื่องของไพ่ถ้วยเนาะบางทีไพ่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกมันเป็น3ใบอ่ะไพ่งาน2ไพ่ดาบ1ก็ไม่ได้แย่ไพ่ธาตุน้ำคือ3ไพ่ธาตุไฟ2เนาะธาตุน้ำธาตุลมด้วย เนาะ ก็ คิดว่าไม่น่าจะแย่มากเพราะว่าจริงๆถ้าธาตุน้ำเยอะมันจะกลายเป็นว่าคุณแบบชีวิตคุณไม่ได้ทำอะไรเลยในช่วงเวลานี้แต่ว่าอีกเรื่องระวังขี้เกียจนะบางทีคนวันเสาร์ติดขี้เกียจเนาะ เป็นไปได้เหมือนกันเนาะบางทีติดขี้เกียจจนเนี่ย ระวังปัญหาสุขภาพ อ้วนขึ้นเบาหวานขึ้นเนาะก็คิดว่าน่าจะทำนองนี้ครับคนวันเสาร์ คิดอย่างไรก็คอมเมนต์บอกนะครับจะสอบถามได้ในคอมเมนต์นะก็ ถ้ายังไงก็จะตอบทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับหรือเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะครับชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับแล้วก็รับทำ wallpaper ด้วยนะครับวาดรูป wallpaper เป็นหน้าคุณเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะครับเสริมดวงด้วยการวาด wallpaper พร้อมกับใส่เลขใส่สัญลักษณ์ให้นะครับโอเคครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ